ครับพี่น้องบ่าวสิค้าเนาะพอดีได้ยินข่าวว่าล้านแตกครับพี่น้องต้นตะเคียนทองอยู่ข้างทางครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมเองบ่าวสิค้านครับสิไปสอบถาม เจ้าของเพิ่นครับพี่น้องเพราะว่าพอดีตั้งอยู่หน้าบ้านเพิ่นเนาะ พอดีมีคนว่าว่าล้านแตกครับพี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งหรือไปเอาแนวทางในเจ้าของเพิ่นครับพี่น้องเนาะ
ครับผมสวัสดีครับผม
จ้า
ครับสวัสดีครับ
ยายหยังก่อชื่อยายหยังก่อ
ซื้ออย่างเนาะครับผมนี่
ชื่อนางสำเริงรุ่นพันธ์
นางสำเริง
ชื่อเล่นชื่อหยังก่อครับ ชื่อเล่น
ชื่อเล่นก็
สำเริง
สำเริง
สำเริงซื่อๆ
พูด
อืม
ป้าสำเริงป้าสำเริง
แถวแถวบ้านเฮาก็เอิ้นเอ่อแม่นั่นแม่นี่นี่เนาะ
เอ่อแม่สำเริง
ตัวนี้แม่กล้วย
อ๋อแม่กล้วย
จ้า
กล้วย
โอ้โอ้ดันด้นมาจนพ้อ โอ้ก่อนก่อนสิพ้อคุณแม่นี่คือไปเห็นอ่าหน้าเฮือน มีศาล มีศาลแล้วก็มีสุด
ชุดไทยเนาะ
เอ่อสุดไทยแหม
ครับ
อืมก็คิดว่า
ชุด ชุดเพิ่นได้เพิ่นก็ซื้อมาให้ล่ะผู้เพิ่นได้
โอ้
ช่วงแรกๆก็ได้อยู่
มองมอง
ได้
มองนั่นมันเป็นเอ่ออีหยังอยู่ครับ มองที่หน้าเฮือนน่ะแหม
โอ้ เพิ่น อันนั้น เพิ่นไปเพิ่นเมืองหม้อให้นะ
อา
อ๋อ
เพิ่นว่า มันมีไม้ตะเคียนเป็นไม้ตะเคียนทองนะ
อื
ครับ
ม
ไปเฮ็ดนาไปอันอยู่ภูสิงห์
อ๋อ
พ่อแม่เพิ่นแบ่งที่ให้นะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากมาอยู่นำ
อ๋อ
ตะเคียนทองอยากมาอยู่นำ
จ้ะ
อ๋อ
ก็ว่าเพิ่นอยากมาอยู่เจ้าของตะกี้ก็บ่เคยไปไสมาไสเนาะ
ครับ
ครับ
ไปอยู่ไปวัดแต่ว่าบ่บ่เคยเอาหยังนะ
อืม
ไปก็เพิ่นรดน้ำมนต์ให้ก็ธรรมดา
ครับ
แต่ว่าให้เพิ่นเอาหยังให้บ่เอาดอก
อืม
ว่าเจ้าของถือบ่ได้
อ๋อ
ซุมื้อนี้ก็ถือธรรมดานั่นล่ะบ่ได้เฮ็ดหยัง
ครับ อืม
เพียงแต่มีครูบาอาจารย์ซื่อๆนะเพิ่นพาเฮ็ดพาหยังนะ
อ๋อ
เฮ็ดอยู่วัดบ้านโนนสวรรค์
ครับ
เพิ่นก็บ่ได้พาเฮ็ดหยังฮอดวันศีลวันพระเฮาก็ เฮ็ดบายศรี
อ๋อขึ้นขึ้นบายศรีให้ในศาลนั่น
บายศรีธรรมดา จ้ากับเฮ็ดบายศรีไปวัดนำแต่มื้อวันพระใหญ่ก็เฮ็ดบายศรี
อื ม
ใหญ่สิขันสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
โอ้
ให้เพิ่น
อาผมก็ขี่รถผ่านไปหลายรอบ
เฮ็ดให้ครูบาอาจารย์
เออเห็นอยู่ อืมก็
แต่ว่าบัดนี้บัดเวลาเพิ่นบวงสรวงก็ไปบวงอยู่วัดเพิ่น
แสดง บ่อ๋อบวงสรวงนำบ่ครับ
จ้าเวลาเพิ่นเฮ็ดบวงสรวงเข้าพรรษาออกพรรษา
อืม อ๋อ
สิมีพวกผ้าป่า อยู่โคกต้านนะตำบลโคกต้านเพิ่นอยู่
อ๋อ ครับๆ อืม
เพิ่นอยู่เพิ่นไปอยู่วัดบ้านโคกต้าน ของวัดบ้านโนนสวรรค์
ครับ
เพิ่นสันเพิ่นเป็นเจ้าอาวาส
อืม แสดงว่าไอ้อยู่หม้องนี้นี่เจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นมาขออยู่นำ
จ้ะ
เออเพิ่นมามาแล้วเพิ่นเคยเคยให้โชคให้ลาภคุณแม่บ่
เพิ่นก็ให้อยู่จ้ะ
ให้เรื่อยดอง
จ้ะ
อืม
ให้บัด ก็คือว่าแหละเนาะของธรรมศาสตร์นะเทียนทอง
ครับ
ครับ
อืมอยู่อยู่จักองค์อยู่นั่นครับ
อยู่แต่เพิ่นผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
จ้ะ
เอาเอามาแต่นา
เอามาแต่นา
อืมล่าสุดนี่เพิ่นให้คุณแม่สำเริงนี่จำได้บ่นานละไป
คันว่าให้บัดนี้ บัด คันว่าเฮาบ่อยากซื้อบ่ไปซื้อเอาซื้อมันก็ถูกนะ
บ่
คือว่าชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้น
อืม
ชอบตัวใดก็ซื้อตัวนั้น
อื ม
ค่ะ
คล้ายๆกับเจ้าแม่เพิ่นสิดลให้เฮามักให้เฮาซื้อ
จ้ะ
อืม
เฮาบ่อยากซื้อก็อยู่ซื่อๆ
เคยฝันได้สามโตอีหยังเนี่ยบ่
ช่วงใหม่ๆได้อยู่เพิ่น
ช่วงใหม่ๆ
จ้ะ
ขึ้นมาจักปีแล้วครับ มาอยู่นี่จักปีแล้ว
ห้าปี
ห้าปีแล้ว
ห้าปีหกปี
โอ
ได้
้
ช่วงหันได้
อืม
ตอนนั้นมันได้ มันสิ ขึ้นในอันนั้นไปเลยนะ เอาแนมไปมันเห็นเลย
อ๋อเห็นในต้นในอันนั้นเพิ่นเลย
เห็นในอันนั้น
อืม
ช่วงมันออกสี่ห้าแปด
สี่ห้าแปด ท่านท่านผู้ชม
ได้หลายอยู่ช่วงนั้น
อ๋อ ได้หลายอยู่
จ้ะได้เป็นล้าน
โอ้ อ๋อโอ้โห
ในเป็นลาบ
ได้เป็นล้าน
ได้เป็นล้านอีหลีนี่นะ
ปาน
สี่ห้าแปดนี่นะ
จ้ะสี่ห้าแปด
โอ้สามตัว
สามตัวเลย
ตรงๆเลย
สามตัว
ปาน
โอ้
สี่ห้า
จริง
จริงๆบอก
แปดได้เป็นล้าน
ๆโอ
โอ้จริงๆ
้
คนเดียวนี่นะ
คือจะ
จักปีล่ะแม่จักปี ที่ที่ซื้อ
วังห้าปีที่ผ่านมา
ห้าปีที่ผ่านมา
ที่เพิ่นขึ้นมาอยู่นำใหม่ๆเนี่ยบ่
จ้ะ
อ
โอ้ได้เป็นืล้าน
ม ได้เป็นล้านแล้วนะ
ได้ ลูกสาวก็ร่วมกันกับลูกสาวเนาะพวกหมู่เพิ่นซื้อนำเพิ่นก็ได้อยู่คนละสองแสนคนละแสน
โอ้แนมเห็น อยู่ในต้นเลย
มันขึ้นมาเลยนะเพิ่นเฮ็ดให้เห็นเลยสี่ห้าแปด
โอ
เฮ็ดให้เห็นเลย้สี่ห้าแปด
โอ้สี่ห้าแปด
มันก็ทั้งโตทั้งเต่งเนาะทั้ง
เป็น
โอ้
สองโต
โอ
อืม้
ได้เป็นล้าน
ได้เป็นล้านโอ้ตาสะออดนำเพิ่นเนาะ
ก็ได้อยู่ได้นำเพิ่นอยู่เพิ่น
แล้ว
ก็ได้นำเพิ่นเรื่อยๆอยู่เนาะ
มันได้บ่ค่อยหลายเทื่อละร้อยเทื่อละห้าสิบเทื่ออิหยังซี้นะ
อื มหม้องเคยได้
ส่วนมากเพิ่นก็คนกวนเพิ่นสิบอก
ค่ะ
อืม
โอ้แล้วทุกวันนี้ก็ยังได้อยู่เนาะ
อืม
ก็ได้เป็นบางครั้งบางคราว
อ๋อ
สิได้ซุเทื่อซุเทื่อมันก็บ่ได้
ค่ะ
อืม
บัดเพิ่นให้มันก็ได้บัดเพิ่นบ่ให้มันก็บ่ได้
อืม
ล่าสุดคุณแม่ได้ เลล่าล่าสุดเลยนี่จำได้บ่จักเดือนจักปีผ่านมา
สิว่าจากปีใหม่มาหนึ่งมันก็ได้อยู่เทื่อสองเทื่อเนาะ
อืม
บัดนี้ก็มาช่วงหันมันก็ได้
เพิ่นมาเข้าฝันแม่นบ่
สามโตเทื่อเพิ่นก็ บอกเฮาว่า ถ้าอยากได้ก็ซื้อเอาในรถในเรือแต่ว่ามันบ่แม่นรถเจ้าของนะ
อ๋อ
ส่วนมากเฮาสิไปจั่งซี้ก็เห็นเพิ่นก็บอกว่า นั่นอยากได้ซื้อเอาเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อ๋อ
เพิ่นก็บอกว่าจั่งซี้นะ
อืม
เพิ่นก็บอกเป็นโต
บ่
ผมบอกเป็นโตเลย
จ้ะเพิ่นบอกเป็นโต
แล้วแล้วงวดวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยคุณแม่ได้หรือยังครับ
ที่หนึ่งเพิ่นว่า
แม่น
ซื้อซื้อบ้านเลขที่เจ้าของไว้ซื้อลอตเตอรี่
ครับ ลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่
แต่ว่าชอบอยู่ในบ้านเลขที่
จ้ะ
ชอบตัวนี้เนาะบ้านเลขที่
ฝันว่าลูกสาวซื้อของมาให้นะ
โอ
ก็เลย
้
ซื้อเอาในบ้านเลขที่เจ้าของ
ครับ
โอ้คืออันนี้ซื้อเลขไว้แล้วบ่ค่ะแล้วค่อย
อืม
ยังบ่ทันได้ซื้อเลย
ฝัน
ฝันก่อน
ก็ฝันก็ซื้อซื่อๆนี่
โอ้ฝันก็ซื้อเลย
ฝันก็ซื้อ
โอ้ว่าเพิ่นซื้อ
ซื้อไว้แล้วแม่นบ่ตอนนี้
อ๋อฝันว่าฝันว่าลูกสาวเอาซื้อของมาให้เอาของมาให้ก็เลยซื้อบ้านเลขที่
จ้ะ ก็ซื้อเอาบ้านเลขที่เจ้าของ
อืม
สิบ่มาอายุบ่คุณแม่
ฮะ
อายุ
บ่รู้แหล้ว
บ่รู้
อ๋อโทษอายุเท่าไหร่
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกบ้านเลขที่เท่าไหร่เลยนี่
สี่สิบเจ็ด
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 จ้ะบ้านเลขที่
แม่เกิดพ.ศ. เท่าใดครับ
สิบเอ็ด
เกิด พ.ศ.
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อืมห้าสิบหกอืม
เกิดพศสิบเอ็ด
จ้ะ
คือคือได้ตีเอาเป็นบ้านเลขที่ครับ
โอ้ยบ่รู้จักสิตีเนาะก็ซื้อเอาซื่อๆแต่ว่า
คิดมักจั่งซี้บ่
ซื้อของจ้ะมักก็ซื้อ
งวด
อืม
มักก็ซื้อเอาซื่อๆจ้ะ
นี้มักงวดนี้มักบ้านเลขที่ บ้านเลขที่เท่าใดครับ
อืม
สี่สิบเจ็ดจ้ะ
สี่สิบเจ็ดบ่มีทับบ่
บ่
สี่สิบเจ็ด
บ่มีค่ะ
สี่สิบเจ็ดตรงๆ
ซื่อซื่อนี่
บ้านเลขที่สี่สิบเจ็ด
เลย
บ้านเลขที่สี่สิบเจ็ด
อืม
ก็
บ่บ่บ่ได้ฝันอย่างอื่นบ่
ก็ยายบอกว่าถ้ายายชอบตัวไหนก็จะได้ตัวนั้นเนาะ
บ่ ก็ซื้อบ้านเลขที่นั่นล่ะ
เจ้าแม่เพิ่นบ่ได้ซื้อบ่ได้หยังให้แน่บ่
บ่
อ่ะงวดนี้ยังไม่ฝัน
อืม
เพิ่นพันได้ของเข้าบ้านเพิ่นเลยมักบ้านเลขืที่
อ มอ๋อ
ฝันว่าลูกสาวซื้อของมาให้ก็เลยเอาบ้านเลขที่เจ้าของ
อืม เออ
อ๋อฝันว่าได้ของเข้าบ้าน
อืม
จ้ะ
ครับ
ก็เลยเอาบ้านเลขที่
เพิ่นอาจสิ
สี่สิบเจ็ด
สื่อเพิ่นอาจสิฝันสื่อแบบนี้เนาะ
ครับ
อาจสิบ่บอกตรงๆ
ค่ะ
อืมนะครับอาจสิเป็นเอาบ้านเลขที่เพิ่น
จ้ะ
นะครับสี่สิบเจ็ดเนาะนะครับแม่สำหยังก็แม่สำเริง
จ้ะ จ้ะ
แม่สำเริง
ครับ
คุณแม่สำเริงเนาะ
ครับเป็นงวดแรกที่จะเฮามาเลยได้มาตามเพิ่นเนาะ
ครับ ครับ
เพื่อจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เอ่อให้ท่านผู้ชมใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
ฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
นะครับถ้า
แต่ว่าแม่สำเริงนี่ เคยได้เงินเป็นล้านมาแล้ว
แมน
กระซิบบอก เอฟ ซี หน่อยหนึ่ง
แมน
แต่งวดนี้อาจจะได้เป็นล้านอีกก็ได้
แมน
เนาะ
ครับเงินล้านอาจสิกลับมาหาเราในงวดวันที่หนึ่ง
กลับมาหาเราในงวดนี้เออ
รับปีใหม่หกแปดเนาะ
ครับ
นะครับอืม
อ่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขออ่าคุณแม่สำเริงหลายๆเด้อนะครับ
จ้า
ครับ
ที่อ่ามาแบ่งปันมาเว้าความฝันแล้วก็แบ่งปันตัวเลขให้กับ เอฟ ซี เพิ่นเนาะ
ครับ
นะครับผมทั้งสี่ช่องขอบคุณคุณแม่หลายๆครับผมขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณครับ คุณแม่ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวเราไปดูที่